ซูชิ
ถ้าอยากกินใกล้ก็มาทางนี้ หอยอะไรวะ หอยหวานเหรอ
หอยหวาน เป็นยังไง
อร่อย
บ่หัก
มันไม่เหนียวอะฮะ
เอาเด้อ ก้นมันเอา
ลองตัวนี้ก่อน
ขั่วหน่อไม้ สบายดี มื้อนี้เฮามากินซีฟู้ดบุฟเฟ่ต์อยู่โรสมิธ คาลิฟอร์เนีย ไป Let's go inside. โอ้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก Let's go check it out. ຮ້ານຫຼູຫຼາພີ່น้อง มื้อนี้เฮาได้มาเช็ค จะไป check it out จัดเมนูซีฟู้ดเล็กๆน้อยๆ หอยเมาค้างว่ะ ฮะ เมาค้างว่ะเจ้า Come on in. Thank you. มา มานี่ มาเบิ่งอาหาร ไปเบิ่งออเดิร์ฟ ໃຜໄດ້ໄປໄດ້ມາກໍມາແວ່ເດີ ຢູ່ຖະໜົນໂລສະມິດກັບບຣອດເວ ຊີຟູດ. ອັນນີ້ແມ່ນສະແນັກ ອໍເດີຟ ມີສາລະພັດ ມີອອຍສເຕີ ເອົາແມ່ໄປເອົາຈານໃຫ້ເຂົາ ໄດ້ອອຍສເຕີ ຂ້ອຍຢາກກິນອອຍສເຕີ ມີຄົບຊຸດ. ອັນນີ້ພວກຂອງຫວານ. ໂອ້ ແຊລມອນສະຫຼັດ ຫອຍມີ ເຮົາຊິສະຕາດຈາກກ່ອນມາ ໄປລອງອາຫານເບິ່ງກ່ອນ. ອັນນີ້ພວກປາດິບພີ່ນ້ອງ ຊູຊິ ຊາຊິມິ ມີຄົບເບິດ.
สดๆเลยนี่ มีซูชิ โอ้สารพัดจะจัด ซูชิแล้วก่อน อันนี้ Korean barbecue เด้อถ้าอยากกิน Korean barbecue มี คนนั้นมีปลาหมึกทะเล แล้วกุ้ง กุ้งเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่กุ้ง กระดูกหมู โอ้ Korean barbecue เป็นกินเลยหอม มีผักสั้นสเต็ก ตัวนั้นสเต็กนะสเต็กไก่ โอ้อาหารมาพันก็คนพันก็ย่างแล้วพี่น้อง มีเบิด มาอยากกินแนวไหนซีฟู้ดสารพัด สารพัดอาหาร โอ้นี่หอยลาย อยากกินหอยลาย โอ้ซุปหน่อไม้อ่ะ ซุปหน่อไม้นี่
นะหอย
มีประจัดด้วย เอาไป
ยา
เอาลองมึงกับไปลองแซ่บเลยอัดเลย
ยาหอยอันนี้อร่อย
อร่อยทานเยอะทานน้อยๆต้องทานหลายๆอย่างแบบอาหารเป็นร้อยทานเยอะ
ทานหลายๆอย่าง เอาปะเนี่ยเอ้ยตัวนี้มันตัวน้อยถ้าจะไม่เหนียวหรอก
โอ้อาหารนะ เป็นร้อยกว่าอย่าง ผมจะกินกัน ไป ร้อยกว่าอย่าง อาหาร สารพัด ของหวานของหวาน เวลาปลาแซลมอนโตเลย หอย อันนี้ พวกซีฟู้ดอาหารอเมริกามีครบ เอาอันนี้ติ่มซำเลย มีเบิด อันนี้พวกติ่มซำมันนะ แล้วติ่มซำมันห่อ เครื่องใน ตีนไก่ สารพัดพี่น้องด้วยซาลาเปา คิดหาเก้า ซาลาเปา เอาไปเบิ่งของหวานมาเลย อันนี้ไอศครีมมันบอกมีเบิร์ดไอศครีม ของหวานไอศครีม ของหวานมีเบิร์ดสารพัด มีเค้กพี่น้อง โอ้อาหารเยอะแยะ วันนั้นเบิ่งจนสุดสายตา ใหญ่ใหญ่ใหญ่พวก เอาอย่างวะ ผมกินว่า Korean barbecue นะอาเวน
เสี่ยวเจ้าคือว่าเอา
เออเสียเอาแล้วจะหน่อยหนึ่ง อาหารเยอะแยะโต๊ะใหญ่ วันนี้เราลองมวนแน่นอน ไปไปเอาอาหารแล้วก็มาจัดกันมื้อนี้ คนหลายอยู่พี่น้องเพียบ โอ้จัดอย่างไรเชียว
จำไม่ได้นะ
ไปอะไรแนว
จำไม่ได้ มาตอนไหนวะ
ว่า เอาจานสุ่มมาทำไมแท้
นี่แก้วส้มเนี่ย
เออตอนนั้นเราของแท้นะ
ไม่รู้มัน เอาไว้หลายวันแล้วไม่รู้อร่อย
แซ่บอยู่ลองซิมดู ถึกปากอยู่อ่ะ ซิมซิมสเต็ก
ซีน ผักกู
เออ
เอเว่นมันมีเอาติ่มซำมา
เป็นไงครับซีนพลอยบุญสัญญาณดิ
ยำนิดนึง
ยันลงยันนะ เจ้าเราจะไปสั่งซูชิมาจัด
ดูแม่มันยังไม่แล้วกับข้าวผัด
มากิน ซูชิ
เอาไว้ซีฟู้ดเอาน้ำจิ้มเปล่า
เดี๋ยว แป๊บเดียว หัวปวด
ถ้าอยากจิ้มใกล้ก็มาทางนี้
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แต่หอยนี่มันเอาตัวเล็กมันคงไม่เหนียวเท่าตัวใหญ่เนาะ ฮะตอนเราไปกินร้านนั้นมันตัวเบ้อเร่อ
ไม่มีแล้วนะ
เหรอมันปิดแล้วเหรอ
ร้านเราไปมันไม่มีหอย
เหรอ
ไปมันก็ออกแล้ว
อืม โอ้ยไอ้นี่มันฝามันอะ
โอเค
หอยอะไรวะหอยหวานเหรอ
มาหวาน คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเอามาเองเลย เป็นยังไง
อร่อย
มันบ่หัก
มันไม่เหนียวอะฮะ ตัวมันเล็ก แต่ตัวใหญ่มันจะเหนียว
อันนี้เอี้ยวพี่น้องเอี้ยว มาเด้อกินข้าวเด้อ
ซอยก้นมันเราจะทำ
ไข่ปลา อาหารสารพัดอาหาร ครับ โอ้
Oh my god, this one has eggs, Mom.
มื้อนั้นนั้นมูมากินเขาอยู่เนี่ย กินเบียร์เบิดได้2-3โมง
บางร้านเขาไม่ได้
มา บาดนี้
ค่อยเห็นร้าน
สิมาลอง
น้ำผึ้งลงนะ
ซีฟู้ด
แล้วก็เอาผงกะหรี่ลง
ทอดกระปู
ไม่ได้มีเครื่องปรุง
แซ่บอยู่ปู ทอดกระปู
เนี่ยอร่อย รสแบบจิ้มเลยจิ้มเลยเดี๋ยวก็เอาไม่หมดก็เอาทิ้งละ
จิ้มเลยเนาะ จิ้มเลย
จิ้มรส
อันนี้แจ่วส้มบ้านเขาเอามาเฮ็ดเอาไว้ เอาเราลองชิม
Can you want some?
ซีนหวาน
สิ้น พี่
เฮเว่นก็มูฟโคกออกมาไกลๆมือเลยเดี๋ยวรถชนข้ามลูก
มา
แม่มันกินขึ้นทางอ่ะแม่
โอ้ยเจ็บพอ
ครับ
มากินแต่นั้นนะ เรียบเลย
เอเว่นเจ็บเปล่าตอนนั้นเจ็บอะบอล
กิน
โอ้
กินกับค่อยเอาไหมลองไหมเผ็ดเผ็ดได้
ครับ
เผ็ดปวดทำไมมันไม่มีย่างพริกฮาลาปิโญ่ปะ
มีดิ มากินหอยพี่น้อง
I mean beef
แซ่บอยู่เลยนี่ หอยจูบบ้านเราเนี่ย
ลองตัวนึงได้บอก อยากลองตัวเดียวด้วย
แซ่บ
เห็นมันดูด
I like the head.
ขวหน่อไม้อันนี้ ขวหน่อไม้ลาย ใส่หมูสามสั้น
เอเว่นไม่เอาเหรอลูก เว้น
แล้วตบกำแซ่บ
ตรงไหน
หอย
Do you not know how to peel it?
แซ่บ
เอาบอกซีฟู้ดนะซีฟู้ดอร่อยจิ้มซีฟู้ด ดูแม่มันกินซาลาเปา แล้วรู้ไหมว่าข้างในมันมีอะไร
นี่ หอย
No, she likes taro.
แล้วอันสีน้ำตาลนั่นแหละ
Chocolate.
เนี่ย ปีน
พูดอ่ะ ผัดกะเพราคือแซ่บ ใช่ ພໍດີເນາະ ມັນບໍ່ຍາກ หอยสด
เอาไอเดนคือเอานิ้วเข้าไปอย่างนั้นลูก
เอามือจัดโลด
มันมีไม่ได้ก็อาณาการบ้านไม่เสร็จเขา
Hi to
การบ้านไม่เสร็จเขาก็ไม่ปล่อยออกมาเลยเนาะอันนี้คือยืนรอตั้งนาน
แซ่บครับ
ทำไมมันรับเราเร็วเหรอ
เนาะก็5 โมงแหละแต่ว่าบางที
ตอนเลิกเรียนคุณอาหารชั่วโมงนึงเนี่ยเออเลิกหรอ
แต่ว่าบางทีถ้าไม่เสร็จเขาก็ให้รอ
มีไข่พร้อม
ทำให้เสร็จก่อนเขาก็ยืนรออยู่นั่นแหละ5 โมงกว่าเขาก็เรียกมาสองรอบ
So they give you 1 hour?
ยังไม่เสร็จเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ทำให้เสร็จก่อน
No.
ซีฟู้ด
บางทีมันยังไม่เสร็จเหลือหน่อยนึงอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยให้ทำให้เสร็จ
อืม
เอาแล้วใครมารับอเล็กอ่ะ
แม่นะ
เอาแล้วมารับตอน
สดดีอะ
มันมารับมันกลับคืนไปทำงาน4 โมง 4 โมงครึ่ง
สดดีอะ
แล้วร้านมันเบรกกี่โมง
มันขอเขาออกมา4 โมงครึ่ง
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องเอาเบรกมันขอเขาออกมา4 โมงครึ่ง
อ๋อไม่เบรกเอามาทำงานแค่3 วันเหรอ